สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวัตถุมงคลพระเครื่องเรื่องใกล้ตัว โดยพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดีอำเภอแกลงจังหวัดระยอง เรามาศึกษาเรียนรู้ด้านวัตถุมงคลร่วมกันครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ ห้าร้อยยี่สิบแปด ขอนำเสนอพระนาคปกลพบุรี จากภาพที่ท่านเห็นครับเป็นลักษณะด้านหน้าและด้านหลังของวัตถุมงคลชิ้นนี้ครับ เราไปดูรายละเอียดกันครับด้านหน้าของวัตถุมงคลเป็นพระเป็นพิมพ์พระนาคปรกนะฮะของลพบุรีเป็นเนื้อชิน ซึ่งด้านหลังนั้นเป็นลักษณะเรียบนะครับโดยลักษณะมิติของวัตถุมงคลชิ้นนี้ครับมีขนาดกว้างประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรสูงประมาณ สามจุดเก้า เซนติเมตรครับ พระองค์นี้นะฮะเทียบเคียงกับพระเนื้อดินที่บรรจุกริ่งเหล็กไหลนะฮะสร้างปี ประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยสิบหนึ่งนะฮะ เป็นในวาระร่วมฉลองการขึ้นของราชย์ของรัชกาลที่ห้าครับ ที่มาของข้อมูลครับจากหนังสือหนึ่งร้อยวัตถุมงคลพระเครื่องเมืองไทย เดี๋ยวเราไปชมวัตถุมงคลของจริงกันนะครับนี่คือ พระกริ่งนะฮะนาคปรกขอโทษทีฮะเป็นพระนาคปกนะฮะที่กำลังพูดถึงนะครับเป็นลักษณะของเนื้อชินนะฮะ นี่คือลักษณะด้านหน้าดูด้านข้างนะครับ เนื้อเก่าทีเดียวครับ ด้านหลังครับลักษณะเรียบ ครับ นี่คือพระนาคปกนะฮะลพบุรีครับ สร้างในปี สองพันสี่ร้อยสิบหนึ่ง พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ